สวัสดีครับ พี่ๆน้าๆทุกผู้ทุกคนนะครับ ผู้ที่แวะเข้ามาชมทางช่องสไตล์อีสานบ้านทุ่งนะครับ พอครับผมเช่นเคยนะครับ หาอยากหากิน ตามวิถีอีสานบ้านเฮานะครับ มื้อนี้บ่ได้ออกหมาย ตกเบ็ดนะครับตกชิงหลิว นะครับแต่มื้อนี้เปลี่ยนแนวนะครับ มาพกยิงปลานะครับมาขึ้นยิงปลา นะครับ ครับผม พอดีนะครับ ได้ออกปืนยิงปลามาใหม่เนาะ พอดีมื้อนี้นะครับ นี่ก็เลย สิพาเพิ่นมาลองเบิ่งนะครับ มาลองขึ้นยิงปลาเบิ่ง ว่าสิมีผลงานบ่สิเห็นโตปลาบ่นะครับน้ำก็ออกคุ้นๆแน่นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันมาลุ้นนำกันครับผมคอยติดตาม รับชมว่าสิ มีผลงานบ่นะครับเนาะมื้อนี้โอเคครับลุย ปลานิลครับ โอ้ ไม่โดนครับ โอ้ย ตัวอย่างใหญ่เลย มีอีหลีโอ้ยแดดเนี่ย ถือละ โอ้ยยังวะ อาจจะไม่โดนอีกแล้วครับ โอ้ยปัจจัยสีขึ้นคักขนาดเลยปะ ก็ตัวใหญ่อยู่นะมันจะโดนไหมวะ ก็กลัวเว้ย ครับผม วันนี้เนาะครับเนาะก็ได้มา เทสปืนยิงปลานะครับ สรุปกะผลงานบ่มีนะครับยิงบ่โดนนะครับ กะได้ยิง ปลานิลนะครับตัวหนึ่งนะครับก็อยู่ไกลเติบอยู่ แต่บ่โดนนะครับ ปลานี่ก็ยิงปลาช่อน ช่อนหน่อยนะครับ สองโตนะครับบ่โดนอีกนะครับ สงสัยต้องไปสอบมาใหม่นะครับ ประมาณเลยนะครับได้ยิงอยู่นะครับแต่ยิงบ่ทันโดนนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวจังได พอครับผมทางช่องสไตล์อีสานบ้านทุ่งในคลิปหน้าคลิปต่อไป นะครับจะได้ก็ฝากติดตามนะครับ ตามเชียร์ให้กำลังใจนะครับผมในการออกทำคลิปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้า โชคดีมีความสุขมีต่อ พ่อแม่พี่น้องนะครับพี่ปานาอาทุกผู้ทุกคนนะครับ ครับผมสวัสดีครับ